คอมเมนต์ต่างชาติแห่ชื่นชมเด็กไทย Chiquita สมาชิกตัวน้อยแห่งวง Babymonster ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งความสุขร่วมกัน Happy Together Channel วันนี้เพื่อนๆได้รับชมคลิปแนะนำตัวล่าสุดของChiquita เด็กไทยในวง Babymonster กันหรือยัง คลิปนี้ตอนนี้กำลังมาแรงมากขึ้นเทรนด์อันดับสองใน YouTube ประเทศไทยเลยนะครับ ยอดชมตอนนี้ยังไม่ถึงหนึ่งวัน หนึ่งจุดแปด ล้านวิวแล้ว มียอดไลค์ หนึ่งจุดเก้า แสน และคอมเมนต์กว่า เก้าพัน คอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปนี้ได้ตามลิงก์ที่แอดได้แปะไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ตอนนี้เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆชาวต่างชาติ ที่เข้ามาคอมเมนต์หลังจากชมคลิปนี้ ซึ่งแอดได้แปลและรวบรวมมาเพียงบางส่วนที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง Chiquita เจ้ามักเน่จาก Babymonster เธอดูสวยจริงๆ เธอช่างมีเสียงร้องที่ไพเราะและประสานเสียงได้อย่างน่าประหลาดใจ มีรูปลักษณ์ที่ชวนหลงไหล เทคนิคการเต้นแบบว้าว เธอดูไม่เหมือนอายุเจ็ดสิบสี่เลย ความคิดเห็นต่อมา Chiquita เธอทำให้ฉันหลงรักเธอเข้าเต็มเปา เธอมีเสน่ห์ สนุกสนานและน่ารัก ฉันแน่ใจว่าเธอจะเป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยม และจะสามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ เพราะความสามารถที่ยอดเยี่ยมที่ผู้หญิงคนนี้มีนั้นชัดเจนอยู่แล้ว ฉันแทบจะร้องไห้ด้วยอารมณ์เมื่อเห็นเธอตื่นเต้นที่ได้เห็นลิซ่า ดูเหมือนว่าเธอจะร้องไห้จริงๆ Chiquita พาริตาและลิซ่าดูน่ารักมาก ความคิดเห็นต่อมา Chiquita อายุน้อยแต่มีความสามารถมาก ในอนาคตเธอต้องมีความยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน อีกความคิดเห็นหนึ่ง ใช่ Chiquita คุณจะได้รับความรักจากทั่วโลก ความคิดเห็นต่อมา แม่ของสาวน้อยดูเด็กมาก และสาวน้อยก็น่ารักมากเลย ความคิดเห็นต่อมา เสียงของเธอไพเราะมาก และเธอเองก็ร่าเริงและมีเสน่ห์มาก สมแล้วที่ได้รับการคัดเลือกเข้ากลุ่ม ความคิดเห็นต่อมา ผู้หญิงคนนี้จะยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับลิซ่า และสมาชิกอื่นๆของวงแบล็คพิงค์ โดยไม่ต้องสงสัยเลย ว่าเธอเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในขณะนี้ ความคิดเห็นต่อมา Chiquita ทำให้ฉันนึกถึงลิซ่ามากมายในแง่ของบุคลิกภาพ พวกเขาต้องมีเสน่ห์และมีความสุขเสมอ อีกความคิดเห็นหนึ่งนะครับ Chiquita ในบรรดาเด็กฝึกหลายคนสามารถโดดเด่นอยู่ในรายชื่อสุดท้าย ฉันหวังว่าเธอจะเปล่งประกายบนเวทีในไม่ช้า ความเห็นต่อมา Babymonster จะเป็นวงที่น่าประทับใจ มีพรสวรรค์เหลือเฟือ บุคลิกที่น่าทึ่ง มิตรภาพที่ดีระหว่างสมาชิก และตลกและวุ่นวายมาก ฉันตั้งตารอการเดบิวต์ของพวกเขา อีกความคิดเห็นหนึ่ง Chiquita มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นเรื่องที่ดีที่รู้ว่าอายุของเธอไม่ได้จำกัด ที่จะแสดงความสามารถทั้งหมดของเธอให้โลกเห็น ฉันเห็นศักยภาพที่ยอดเยี่ยมสำหรับศิลปินที่ยอดเยี่ยมในตัวเธอแล้ว ความเห็นต่อมา Chiquita น่ารักจังเลย พวกเธอมีความสามารถมากมาย ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะยาวนิดหน่อย Chiquita เป็นนางฟ้าตัวจริง สาวน้อยตัวเล็กแต่มีความสามารถ นี่คือเหตุผลว่าทำไม วาย จี ถึงได้ตัดสินใจเพิ่มเธอใน Babymonster แม้อายุจะน้อยก็ตาม ฉันรักรอยยิ้มและทัศนคติเชิงบวกของเธอ และฉันแน่ใจว่าเราจะได้รับมีมมากมายจากอนาคตของเธอ เธอกับลิซ่ามีบุคลิกที่คล้ายกันในเรื่องนี้ ฉันอยากเห็นการเรียนร้องเพลงและการแสดงมากมายของพวกเธอจริงๆ พวกเธอทุกคนมีเสียงที่ไพเราะมาก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนที่แปลมาให้เพื่อนๆได้รับฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเลยนะครับ และสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ